มันเป็น เอ่อ ความสวยงาม มันเป็นความลงตัวของเราที่ทำมาเรื่อยๆ เราใช้ เราใช้ไม้ใช้มือ อ่า เราได้มาดูสิ่งที่เราทำเอาไว้น่ะค่ะ เราก็มีความสุข อ่า ทำ ไม่ได้ทำเป็นอาชีพ ทำเป็นงานอดิเรก แล้วเราก็ได้กินอาหารที่ทำให้เรามีสุขภาพดีด้วยค่ะ เพราะว่าอาหารที่เราทำนี้ คือผักที่เราทำเนี่ยเป็นผักปลอดสารนะคะ ผักปลอดสารเป็นผักที่ เอ่อ ทุกคนก็ต้องการค่ะ แต่ถ้าเราไปซื้อตลาดเราจะรู้ได้ไหมคะว่าผักที่เราอะได้เอามาบริโภคที่บ้านเนี่ยคือผักปลอดสาร ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดเองทำเองนะคะ ก็เลยได้รับ เอ่อ ความสบายใจ เป็นความสบายใจในการอยู่การกินในการบริโภค เห็นไหมคะ อาหารที่บอกว่าจำเป็น จำเป็นต่อร่างกายอะ เป็นอแรกนะ เราก็ได้ทำในส่วนหนึ่งที่เราจะทำได้คือการปลูกพืชผักสวนครัวเนาะ ค่ะ อ่า อสุดท้ายนะคะ อสุดท้ายก็คืออนามัย ตอนนี้ยายสาวมาดูแลอนามัยของร่างกาย อ่า มาดูแลอนามัยของร่างกายก็คือมาทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นการทำให้ตัวเองมี เอ่อ ก็คิดว่าเป็น เอ่อ ให้เรามีความเข้มแข็ง มีแรงต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บ ทำให้เรา เอ่อ เกิดเป็นคนที่มี เอ่อ สุขภาพที่ดี เป็นหวัดยากนะคะ แล้วก็ เอ่อ การเดินการเหินนี่ง่าย ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ การเดินไปเดินมา เอ่อ ก็ ก็กลัวว่าแต่ตัวเองจะล้ม มาออกกำลังกายอย่างจริงจังได้หลายปีแล้วค่ะ ก็เห็น เห็นผลค่ะว่ามันดีขึ้นหลายอย่าง แต่คำว่าอนามัยไม่ใช่เพียงเท่านี้นะคะ ก็คือการดูแลความสะอาดหลายๆอย่าง สิ่งที่ เอ่อ เป็นปัจจัยในครอบครัว ปัจจัยในการ <coughs> ปฏิบัติตัวตนของเราตั้งแต่ผมจดเท้าค่ะ ตั้งแต่ผมจดเท้า คือเราต้องดูแลความสะอาดของตัวเอง ให้ตัวเราเองมีความสะอาด ปลอดภัยปราศจากเชื้อโรคค่ะ ตัวเราเอง จะรู้เองว่า โอ้สระผม อ่า ความสะอาดได้แล้วนะคะ ลุกขึ้นเช้า เช้าลุกขึ้นมาแล้วต้องทำกิจวัตรประจำวันของตัวเอง เอ่อ เกี่ยวกับร่างกายของเราทุกส่วนนะคะ ให้มีความสะอาดนะคะ เราอยู่ เอ่อ กับสังคมไปไหนมาไหนก็ต้องให้สังคมได้รู้ได้เห็นว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนสะอาด เป็นคนที่ เอ่อ หมายถึงดูแล้ว ดูแล้วสังคมยอมรับนะคะ อืม ทั้งด้านหน้าตาเสื้อผ้า รองเท้า อะไรหลายอย่างค่ะ เอ้า วันนี้ วันนี้ยายสาวก็จบห้ารอบที่ ที่ตรงนี้ค่ะ อ่า ที่ตรงนี้เลย เพราะว่า พวกเราจะได้ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนะคะ พอดีตาก็ได้ห้ารอบ ยายสาวก็ได้ห้ารอบ ฝั่งนู้นยังไม่ลงค่ะ ฝั่งนู้นยังไม่ลง นี่ค่ะ ผู้พาไปพามา อ่า ไปตลาดกันค่ะ ไปตลาดกัน หลังจากออกกำลังกายแล้วเราก็ไปตลาดค่ะ พอถึงตลาดยายสาวก็ขอ เอ่อ หยุดการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาชมค่ะ เพราะว่าในตลาดนี่เราจะต้องเดินซื้อของ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรถจอดก่อนค่ะ โอ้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 เดี๋ยวอีพ่อข่อย โอ้ย <chuckles>